ครับพี่น้องกำลัง
ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสุขุสุขคนครับผม
เป็นทีมงานไผ่สีทอง
ก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมล่ะพี่น้องมื้อนี้ผมเอง
ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องเนาะ ด้วยกันครับพี่น้องครับ
บ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง
มาเบิ่งด้วยกันครับพี่น้อง ไผ่สีทองมื้อนี้
มื้อนี้เนาะมาเบิ่งมาเบิ่งบั้งไฟอยู่บ้านโนนลานครับพี่น้อง
ขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง ลำโตเวลาขึ้นสิดีบ่
ตำบลปะ
ออกมาเบิ่งด้วยกันครับ
อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษของเราครับพี่น้อง
มื้อนี้ผมเองบ่ซึ่งกันก็อยู่ไกลแน่ครับพี่น้องเพราะว่าไฟแตกไปสองฝั่งมื้อนี้ครับ
ตอนนี้ก็ทีมงาน ไผ่สีทองครับพี่น้องที่อยู่ในฐานเนาะ
ก็เลยอยู่ไกล
กำลังเอาบั้งไฟขึ้นเป็นทีมงานไผ่สีทองครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าไผ่สีทองมื้อนี้
กาเขาอยู่ไกลฐานครับพี่น้อง แตกไปสองฝั่งมื้อนี้ครับ ทีมงานไผ่สีทองเนาะ
สิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม
มาเบิ่งกันครับว่าไผ่สีทองมื้อนี้ สูงแต่หลายบันไดครับพี่น้องเนาะ
เวลาขึ้นลำโตสิงามบ่ครับพี่น้อง
เบิ่งด้วยกันกับบ่าวสิงกัน
เที่ยงทีลีบ่เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟเนาะอยู่บ้านโนนลานครับพี่น้องตำบลปะเนาะอำเภอบางบูน จังหวัดศรีสะเกษเฮาครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องมื้อนี้แดดร้อนแฮงครับพี่น้อง ร้อนมาได้ก็สู้ครับพี่น้องคนมักเนาะ พี่น้องเฮาเซียนอย่างเซียนไรเนาะก็ฝากบ่าวเชียงคานไว้นำแน่เด้อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม ผมเองก็ เซียนคือบั้งไฟกันครับพี่น้องก็มักมาเบิ่งบั้งไฟในเขาเนาะ สนามใดก็ไปเหมือนล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาบ้านโนนลาน
อ่ะคุยกันเสวนากันนะครับ
ตำบล ปะอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษของเฮาเนาะ
คุยกันเบิ้ง สำหรับทีมงานไผ่สีทอง
เพิ่นจัดบั้งไฟครับพี่น้องผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาเบิ่งครับพี่น้องเป็นบั้งไฟแสนครับพี่น้อง เอาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมตอนนี้อยู่ในฐานเนี่ยเป็นทีมงาน
สำหรับทีมงานไผ่สีทอง มีเงินอยู่สามแสนบาท
ไผ่สีทองครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าไผ่สีทองมื้อนี้สิขึ้นได้ดีบ่พี่น้องเที่ยงเทลีบ่เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผม
อ่า กับคุยกันนะครับแต่ว่า
ตอนนี้กำลัง ตกแต่งบั้งไฟเนาะพี่น้องกำลังมาฐานตกแต่งเพื่อความมาตรฐานครับพี่น้อง เฮ็ดให้ดีเฮ็ดให้มันครับพี่น้องจะได้ขึ้นที่ลี่ครับพี่น้อง
ทีมงานไผ่สีทอง นะครับไผ่สีทอง
เฮ็ดบ่ดี ทางออกไปลำดาบมางานเขาครับพี่น้อง แล้วเฮาก็เบิ่งในการเรื่อยๆครับบ่าวเชียงคานครับผม มื้อนี้ผมเองก็มาบ้านโนนลานเนาะ มาเบิ่งบั้งไฟแสนครับพี่น้องเอาตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พร้อมที่จูดแล้ว พี่เลี้ยงก็ลงจากฐานหมดแล้วครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งในกันครับพี่น้อง ว่าไผ่สีทองสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมจวดจาดครับพี่น้อง สายจวดของบ่าวเชียงคานเนาะเฮาก็เบิ่งในกันครับพี่น้องครับ สี่สิบห้า แปดสิบห้าครับพี่น้อง
โอ้ว่าประกาศราคา
ค่าสาบั้งไฟเนาะ สี่สิบห้า แปดสิบห้าเป็นว่าครับพี่น้อง เอากลับมาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับผมมาไผ่สีทองราคาสี่สิบห้า แปดสิบห้าครับ ว่าสีพานบ่ครับพี่น้องบั้งไฟไผ่สีทอง ครับก็เบิ่งด้วยกันครับพี่น้องครับ
ไผ่สีทอง
ไผ่สีทอง
อะไรไม่ได้ปากไอ้ถามลูกที่มาแบบมาเลยเนาะ เอาเนาะเอาโอเคจบ ขึ้นสูงสูง ลงสตา พัฒนาหลายๆทีมงานไผ่สีทอง โชคดี สาม สองไป ยังขึ้นไปดีเลยเนี่ย ไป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 เอาเงินสามแสนน่ะ ไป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 ลงหรอกย่างเอา
ว่าก่อนจีรับปฏิ ว่าก่อนจีรับปฏิ
ลำดาบครับ ลำดาบมางานนี้ลำดาบครับ ไหลต่างหากครับ
ไปก็ถึงดวงดาว
โอ้
จากเงินมันหนัก
ไหลไหลไหลเปิดเรียบร้อย แต่ว่าขืนตามแห้งครับพี่น้อง
นะบัดไปเปลี่ยนเหล็กไปเตะบาท
ขืนตามแห้งขืนตามแห้ง ลำดาบครับ
เตะเลย โอ้ยจะมาขึ้นงามเลย
สองร้อยเจ็ดสิบ สองสองร้อยเจ็ดสิบ